สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกคนเลยนะคะ ไม่ค่ะ หนูจัดฟันก็ ถ้ารวมๆแล้วก็ ทยอยจ่ายทีละ 5,000 ค่ะ แต่ว่าถ้ารวมๆแบบ ก็ประมาณ 38,000 ค่ะ แต่ว่าคุ้มนะคะ ของแถมเยอะมาก ชอบพี่มากขอบคุณค่ะ หนูเป็นคนจังหวัดมหาสารคามค่ะ เกิดที่สารคาม <coughs> เจ็บคอ เบาคอยไล่มันก็เจ็บคอมันต้องเบาแห้งๆสวัสดีพี่ทรายค่ะ คิดถึงคนสวยขอบคุณค่ะ คิดถึงเหมือนกันค่ะ ร้องเพลงเก่งมากขอบคุณค่ะ สีม่วงอมชมพูสวยมากค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูจะ ลอง ไปเปลี่ยนเดือนหน้า เสียงเบาจังคะเร่งเสียงหรือยังคะ อันนี้คือหนูพูดดังมากเลยนะคะ มั้ง <laughs> เดี๋ยวฝากหมูฝอยไปให้กินได้กินหรือยังคะ หนูยังไม่ได้เข้าไปเอาเลยค่ะ อยู่กับแม่บอลลูน ว่าจะเข้าไปเอาอยู่ตอนเย็น เย็นกว่านี้ก่อน สวัสดีจ้าคนเก่ง สวัสดีค่ะ ไอดอลน้องมีใครบ้าง มีหลายคนเลยค่ะ มีพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอล แล้วก็พี่แพรวค่ะ มีพี่แพรวพ่อจ๋าพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอลค่ะ เสียงชัดเจนดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี แม่ๆทุกคนนะคะ ต่อไปทำจมูกนะคะอาย สวัสดีแม่ปูเพื่อนวีต้าด้วยนะคะ เป็น FC น้องอายนะคะ ป้าอยู่ลำปาง แต่ชอบดูหนูมากขอบคุณค่ะ มีแล้วค่ะ กำลังทำน่าจะกำลังทำดนตรีอยู่ เพลงชื่อเพลงนะน้องไม่แน่ใจว่าใช่ไหม ชื่อเพลงคนโสดในโหมดตาฮัก นะคะ FC จากฝั่งลาวนะคะ ยิ้มสวยเลยจ้า เดี๋ยววันนี้หนูจะมาทำ แนวสวย ให้ แม่ดูนะคะหนูจะมามาร์กหน้า รูปที่หนูเอาลงที่มันเหมือนแป้งอะที่จริงมันไม่ใช่แป้งนะคะมันเป็นมาร์คโคนนะคะมันก็เลยแบบเหมือนแป้งแต่ว่ามันเป็นสีเขียว ถ่ายออกมามันจะเป็นสีขาว วันนี้จะมามาร์กหน้าให้ดูนะคะ แคปได้นะคะ ไลฟ์บ่อยๆนะลูกแม่แม่ป้าป้าคิดถึงได้เลยค่ะ ดีจ้าใช้ครีมอะไรสวยจังก็หลายอย่างค่ะ หนูก็บอกไม่ถูกเพราะว่าหนูก็ไม่รู้จักชื่อมัน ไปแล้วนะคะ อาการบ้านเยอะโอเคค่ะ เอามามาร์คให้หน่อยเฮ้ยหน้าแม่พีจะมาร์คสัก100 อันก็ไม่สวยหรอก <laughs> โอ๊ย ตกแล้วหนึ่ง ปะอันแอนมาแคปรูปหนูก่อนอย่าเพิ่งหนี หนูกำลังเสิร์ฟความสวย บอลหนีแล้วอ่ะ เครียดเครียด มาร์คสีอะไรคะ สีออกเขียวๆอ่อนๆค่ะ เป็นมาร์คโคน สวัสดีแม่หมอลำด้วยนะคะ หมาก็หอนตะเว้นเนี่ย สงสัยมันหัวหนูมากนะ เสร็จแล้วค่ะ จะได้ฟังเพลงใหม่เนาะครับคนสวย หนู มาร์กหน้าค่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลย นั่งคุยกับแม่แม่ สวัสดีป้าจ๋าค่ะ